ไม่หมดเด้อ พักก่อนช่วงนี้มีอยู่
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้มาคุยกับเจ๊พรคนสวยเนาะ
แล้วเมื่อวานไปน้ำชีฝนไม่ตกแต่พอขี่รถมาแค่
ดูสิเนี่ยลืม
ห่างกันสามกิโล
ลืมตัวนี้มาไงก็เลยไม่
ตกเฉย
ไม่ขึ้นแล้วขี้เกียจข้ามไปก็ดูที่ข้ามที่เนี่ย
แต่ว่า จุดเนี้ย
เนี่ย ดูที่ข้ามกำแพงที่เนี่ย
บางทีข้างหน้า ตรง ข้างโรงพัก
ก็เลยไม่ข้าม ก็เลยไม่ขึ้นไม่อะไรแล้ววันนี้สบายสบาย
ตก พอเราข้ามถนนเข้ามาในฝั่งบกไม้ตก เออ
นี่ไง
เพราะฉะนั้น อยาก
ลืมตัวนี้ค่ะเพื่อนๆลืมตัวล็อกตัวนี้ข้ามมาอย่างดีเลย
อะไรก็เรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า
ก็เลยไม่เอาละ
เธอมานั่งบนหัวฉัน
คุยกับเจ๊พรคนสวยดีกว่าคุยกับเพื่อนๆน้องๆเนาะว่าอากาศ
ตูดมันไปด้วย
มันก็เป็นตะเงิดหลายเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย
ไปลูกมะขามนี่ มะขามเทศ
ตรงที่หลังสะพาน
ยาย
แม่น้ำชีน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนแรงแห้งเลยพอขี่รถกลับมาใกล้จะถึงบ้านยังไม่ถึง
ขอบคุณนะคะขอบคุณยาย มากเมื่อเช้าก็เจอกันในบ้านที่ชานแดงเนาะ
สามสี่กิโลเมตรเลย ฝนตกถนนดีนะฝนมันไม่ตกหำกลางกลางทาง
แล้วก็เจอ บ้านใหญ่น้องหรือเปล่า
เขาเรียกอะไรนะ
ถ้าจำไม่ผิดเจอสองบ้าน
โดนฝนกลางทางนะ ฝนมันหยุดตกพอ้ดีเลย
มาแล วพี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋ามังคุดมาจ้า
เป็นตะเงิดมันอยู่ดอก มาคุยกับต้นพืช
เห็นมีว่าใครมา
มากรากหญ้าดีกว่าเนี่ย
มาค่ะเจอหมี
ต้นขมิ้น
อย่ากัดพี่เต่านะ ข้อละหมีจ๋าหมีจ๋า
ที่ ไม่ได้ข้ามมาสองสามวันลูกเผือกก็ออกหนอ
อย่ากัดที่รักฉันนะเธอจ๋า เดี๋ยวพี่เต่าหายไปอีกลำบากเลยอะ
อย่างสวยงาม อุ้ยดูลืมอวดมะละกอ ดูสิเนี่ย
ขอบคุณนะคะพี่เต๋าขา
ลืมอวดลูกมะละกอเห็นมองเห็นไหมคะ
หายไปหลายวันอะ
มองเห็นไหม
คือ เมื่อคืนพี่ภูมิก็เรียกเมื่อคืนวานด้วย
ก็อุดสุมอุตส่าห์ให้ดู คลิป
บอกให้พี่เต๋าลงมา
นี่ไง เอาเห็นไม่เห็นก็ช่างคุณ
ไม่ใช่อะไรอยู่มันอยู่นานนานๆน่ะ
เห็นไม่เห็นก็ช่างพวกคุณเถอะหน่อย <laughs> เออ
เออ พี่เต๋าเห็นไหม พี่เต๋าไม่เห็น
นี่จะตัดทิ้งนั่นนะยอดมะลุมเนี่ย คุยกันสัพเพเหระค่ะเพื่อนๆเอ้ยไม่มีอะไร
อย่าพลาดนะพี่เต๋า ให้พี่ภูมิรักคนเดียวพอ
กะจะตั้งกล้องตรงนี้ลืม
อย่าพลาดอย่าพลาดเออไม่ได้แหละนี่เนี่ย
ให้หนูนาหาให้เขาก็บอกหาไม่เจอทำยังไงไม่เจอก็
เราจะทัก แล้วแล้ว
ว่ากันไปนี่แหละ ลาแล้วลาแล้วสิบเอ็ดโมง
อยู่ตรงนี้มีความสุขที่สุดเลย
ขากล้องไม่ดีแต่ไอหัวกล้อง มันสั่นนะพี่ดุด
เลี้ยงนกมีทั้งตัวนกมีทั้งผีเสื้อนั่นน่ะมันไปเกาะที่ต้นแก้วเอาไปซะแล้ว
มือไม่แน่นอน มือไม่แน่นอนมันคอยแต่จะสั่น
กำลังจะยกกล้องให้ดูพอดี ไปเฉยเลย เขายังอยู่อีกตัวนึง แต่ไม่เห็นตัวใบแก้วมันหนา
ก็เลยลืมขากล้องไว้ในบ้านหาไม่เจอ
ขี้เกียจยกกล้องไปกระยุกกระยิกกระยุกกระยิกรู้เลยกิ่งนั้นนะมีนกอยู่แน่ๆ
คุยกับคนสวยดีกว่าวันนี้เป็นกระอักกระอ่วนเนาะเป็นการบ้านการเมืองเป็นอะไร <laughs> อะไรก็เรียกคนบ้าเนาะ
ดูพี่แมนีเรียกคุณเห็นหมี
ชมนี่ดีกว่าค่ะเพื่อนๆชม
เธอจ๋าเธอจะ เพื่อนเพื่อนเธอถึงไหนอ่ะ
บรรยากาศตรงนี้ดีกว่า
พี่ละกลัวกลัวว่าเขาจะบิน
จริงๆแล้วจะตั้งกล้องแล้วนะเนี่ยลืมตรงนี้จริงๆนะเพื่อนๆเนี่ย
พลาดขึ้นมานี่เป็นอย่างอื่นเลยนะเธอ
เนี่ย เนี่ย ตรงที่คอยจับโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ไงลืม ก็เลยดูตอนตอนที่ข้ามไปมันข้ามลำบากดูสิเนี่ย
เอ้า น้องกุ้งเป็นอะไรอ่ะน้องบอส
ตรงที่ข้ามไปเนี่ยก็เลยไม่ข้ามดีกว่าเอ้า ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
กุ้งเป็นอะไร อ่ะบอสกุ้งไหนด้วยมันมีมันมีหลายกุ้งอ่ะกุ้งไหน
ชมแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวล็อก คนสวยไว้ก่อน
พี่ดุดว่าลืมขากล้องไว้อ่ะอ้าวไม่เจอเอา ลืมที่ไหน
ลืมไว้ในห้อง
หนีบอกว่าอะดูหนีนะ
ลืมไว้หน้าบ้านมันข้ามไปลำบาก
น่ารักแกตายเนอะพี่วิภาไม่ต้องเยอะด้วยเลย บอกก่อนบอสบอส
ดีแล้วจะได้จอดยาวเจ๊พรเลย
บอสกุ้งไหนกุ้งไหนอ๋อกุ้งสุดที่รักนึกออกแล้ว
เอาไว้ช่วงเย็นค่อยเจอกันค่ะเพื่อนๆแม่ดุดก็ขึ้น
ที่น้องสาวเขาเสีย ชาปนกิจแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูสิเนี่ยเห็น
ทำไมเธอเพิ่งจะพูดนะจ๊ะบอสจ๋าตั้งหลายวันแล้ว
สวน หมากรากไม้ ไม่ต้องกลัวความสวย
ไม่พี่วิภาไม่เห็นหนีชอบเห็นชามกับมี
สวยตลอดเลยเขียวชอุ่ม ดูแบบนี้ดีกว่ามาฟังเสียงพี่ดุดก็สัพเพเหระวันนี้ก็อารมณ์ไม่รับด้วยเนาะ
เนี่ยนะยี่ ดูสิ
เออไปจอดให้เพื่อนๆเราได้มีสาระ
ขึ้นแค่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเครื่องร้อนชาเลย
ดีกว่าเนาะ ตอนนี้แม่สีชาแนลก็ขึ้นอยู่เจ๊พรคนสวยก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่หลายๆบ้านหลายๆช่อง
แกยุพินบอกว่า สวัสดีทุกคนทุกบ้านนะคะ
ไปดูเห็ดตรงนู้นก็ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้จักรู้จักน้องกุ้งบ้านอยู่อ่างทอง
จะเอจะเอดูข้าว ทักทายกันแบบมีสาระนะคะ
พี่สีส้มค่ะสวัสดีค่ะ
จะให้แม่ดุดจะให้ดู
อ๋อลืมไว้หน้าบ้านเอาไว้ตรงนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครเอาไปไหนเรียกว่าลืมที่อื่น อย่างพรเนี่ยเวลาไปไปต่างจังหวัด
มะละกอ
ลืมแล้วก็ต้องซื้อใหม่อ่ะแล้วมันไม่ใช่ว่าบาทสองบาทนะพี่ดุด
มันจะใช้ตอนนี้นะสิก็เลยไม่ต้องข้ามไปไม่ขึ้นแล้วจะจอดยาวไปเลย
ต่ำๆก็สี่ห้าร้อยอ่ะคือเราซื้อแล้วซื้อที่มันดี
โอ้ยอ่อนซ้อนความเขียวงามค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ใช่ว่า ซื้อแบบ
โอเคเด้อกราบขอบพระคุณน้องๆขอบพระคุณลูกๆผู้ที่อารมณ์ดีผู้ที่เสียสละเวลา
ไป วันนั้นไป ไปกาญก็ลืม ไป ชลบุรี
แวะเข้ามาฟังสพเพเฮระ
ลืม ไปกรุงเทพก็ลืม ลืมไว้ที่โรงแรมว่าจะโทรกลับไปให้เขาส่งมาก็เกรงใจ
มื้อนี้บ่มีเฮระอีหยังดอก เออ
แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ย
เอ้ ยไปแห่บุญแห่งาน
เราก็ยอมกลับไป
เขาเอิ้นโยมว่าไปถนนใหญ่ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงพิณเสียงแคนดู
ดูพี่เต๋าหัวเราะ <laughs> พี่เต๋าโดนไปวันนั้นอ่ะ
อืม
รู้จักรู้จักหลายวันแล้วน้องบอส
อืม สวยไหมเพื่อนๆวิวนี้สวยมากใช่ไหมเพื่อนๆ
เขาเล่น ลิเกตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะ น่าจะพร้อมกับอ่า อีก
อืม
อีกวงนึงอ่ะลิเกอีกคณะหนึ่งอ่ะของ อะไรที่ร้องร้องเพลงกระทงหลงทางอ่ะ
นู่นผักบุ้งกำลังงาม
ที่น้องสาวเขาไปอดีด้านลูกทุ่งไปเอ่อไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้ตอนเนี้ย
งามมาก
อ๋อมันจะใช้ตอนนี้นะสิเลยไม่ต้องข้ามไป
โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะกราบขอบพระคุณมากมายพี่ดุดก็แพนกล้องไปให้ดูวิว
ขึ้นแล้วเดี๋ยวจอดยาวเลย ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ดุลค่ะ
ดูรอบๆ
น้องเขาสวยร้องเพลงเพราะเป็นนางเอกลิเกด้วยเป็นอะไรด้วย
คุยกับ เจ๊พรคนสวยดีกว่า
เหมือนกันอะสองครอบครัวเนี่ยเป็นลิเกทั้งคู่ ทั้งกุ้งสุทธิราชแล้วก็
เขาชื่อน้องแอนชัยยาใช่หรือเปล่า
อะไรอย่าลืมชื่ออีกคนหนึ่ง
อันนี้คุยกับเจ๊พรคนสวย
พี่หนูต้องถามพี่เออชัยยานั่นแหละบอกแล้วถ้าถามพี่หนูอะแน่นอน กำลังจะถามพี่หนู
ชัยยามิตรชัยเมื่อวานก็ไปดูคลิปติ๊กต็อกเขาอยู่
พอดีชัยยามิตรใจ น้องสาวเขาเอ่อโกอินเตอร์ไปแล้วอะ
สวยค่ะต้นมะละกอนี่นี่นี่กำลัง
รุ่นรุ่นกันเลยกับพิรดากับน้องสาวของ
ด้วยความเพียรพยายามมันใกล้จะตุยไปแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆพอดีมาใส่
แต่กุ้งอายุจะน้อยกว่าชัยยาชัยยาเขาน่าจะห้าสิบบวกแล้วแหละ
เอา เอาหญ้าเอาอะไรออกก็มาปุยปุยก็เอามูลงัวมาใส่นิดนึงช่วงนั้นก่อนฝนตก
น่าจะประมาณ เลยดูง่ายจังละโมด
กำลังงามค่ะ
เพราะว่าเขาดังนานมากแล้วตั้งแต่สมัยเราเรียนคิดดู
นี่ไง โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องๆจากใจเลยค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะมา
สองครอบครัวเนี้ยเขาเติบโตมาจาก เติบโตมาจาก
แพนกล้องให้ดูความสวยๆเรียกน้ำย่อยจากเจ้านายนะคะเยี่ยมลงโฆษณานะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
กันออกมา ค่ะขอบคุณนะคะพี่ไพลีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากมายค่ะคลิปนี้คุยกับเจ้พรคนสวยโดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ดุด น้องแอนชัยยามิตรชัย
จ้ะ
เป็นน้องสาว
โอเค สวยมากสวยมาก
เขาตอนเนี้ยเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยหรือกลับมาแล้วพรก็ไม่แน่ใจเนาะ
สวยมาก อ่ะจบลงตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ
เขาไปร้องเพลงอยู่ตาม